ครับผม สวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารัก นับที่ทุกท่านก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว เป็นแนวทาง สิบหก ตุลาคม ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วย เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมใบนี้ก็แนวทางหลัก หลักสิบล่าง ก็อดีตที่แล้วก็ผ่านนะอดีตที่แล้วก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ก็แบ่งปัน ห้าตัวเป็นแนวทาง แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะท่านห้าเก้านะห้าเก้า แนวทางหลัก หลักสิบหลักสิบล่าง แนวทางที่แล้วก็ผ่าน อดีตก็ผ่าน สามเจ็ดนะครั้งสามเจ็ดก็ผ่านหลักหน่วย ใบนี้ครับ เป็นแนวทางหลัก ร้อยสิบหน่วย ตัวเดียว ก็ แบ่งปันแบ่งปันเจ็ดตัวเดียวนะ แบ่งปันวิ่งเจ็ดตัวเดียว แนวทางที่แล้วหกพัน สองพัน หกพัน เจ็ดพัน ศูนย์พัน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน เจ็ดตัวเดียว ขอบคุณจริงๆ ต่อไปครับ ใบนี้ แนวทางดับสิบล่างสองสูตร แนวทางดับสิบล่างสองสูตรนะท่านผู้ชม ท่านก็แบ่งปันสามสี่ แบ่งปันสามและก็สี่นะ ดับสามดับสี่ ก็ขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปัน ดับสิบล่างสองสูตรนะท่าน สูตรที่หนึ่ง และก็สูตรที่สองนะสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง สาม สี่ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แนวทางบนล่าง สองตัว แนวทางวิ่งบนล่างสองตัว ท่านก็แบ่งปันเจ็ด แปด เจ็ดกับแปดนะท่านผู้ชมนะ เจ็ดกับแปด ดังเม็กไซนะท่านดังเม็กไซเจ้าของแนวทาง ท่านก็แบ่งปันเจ็ดและก็แปดแนวทางวิ่งบนล่างนะท่านผู้ชมนะ ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นอดีต ที่ประพันธ์มาแนวทางดับเต็มล่าง แปดสูตร แนวทางดับเต็มล่างแปดสูตรนะท่านผู้ชมนะ ก็ แนวทางที่ประพันธ์มาก็ดับผ่านนะ แนวทางที่ประพันธ์มาก็ดับผ่าน แนวทางที่แล้วก็ดับผ่านนะท่านผู้ชม ก็มีหลุดบ้างนะท่านผู้ชมนะมีหลุดบ้าง แนวทางใหม่นี้ครับ แบ่งปันดับเต็มล่างแปดสูตร ท่านนี้ก็แบ่งปัน ดับเต็มเก้า เต็มเจ็ดเต็มหนึ่ง เต็มศูนย์เต็มสอง เต็มหนึ่งเต็มสี่เต็มสาม แบ่งปันดับ แปดตัวแปด แต้ม แบ่งปันดับแปดตัวแปดแต้มเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆข้อมูลนะ ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันตัวเดียว ร้อยสิบหน่วยวิ่งตัวเดียว ใบนี้ก็แบ่งปัน แบ่งปันเจ็ดตัวเดียว แบ่งปันตัวเดียวเจ็ดนะ ก็ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชมนะ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเจ็ด ตัวเดียวแนวทางร้อยสิบหน่อย ต่อไปครับใบนี้ ท่านนี้ก็ ใบ P ใบ P P P นะท่านใบ P สามตัว แบ่งปันแนวทาง วิ่งสามตัวบนนะท่านผู้ชม สองสาม ห้าหกเก้า สองสามห้าหก เก้านะ แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ เป็นแนวทางบนวิ่ง ร้อยสิบหน่วยนะท่าน ขอบคุณอย่างมากเลย ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แนวทางรอสอนอร้อยสิบหน่วย ท่านก็แบ่งปัน สองสูตรชูนนะท่านผู้ชมนะสองสูตรชูนนะ สี่ห้าหก และก็หนึ่งห้าหก สองสูตรชูน ชูนห้าชูนหก และก็ตัวต่างก็คือสี่หนึ่งนะท่านชูนห้ากับหกนะชูนห้ากับหก ชูนนะตัวต่างก็คือ สี่หนึ่ง สี่หนึ่งนะท่าน ต่อไปครับใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันในทางล่างแบบสามตัว แบ่ง แบ่งปันในทางล่าง สามชุดนะท่านผู้ชมสามชุดนะ แบ่งปันชุด สองศูนย์ สามศูนย์ สี่เจ็ด สองศูนย์สามศูนย์สี่เจ็ดนะ ก็ ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ ตี๋ลาว ท่านตี๋ลาวก็แบ่งปันแนวทาง วิ่งบนแปดตัวเดียว วิ่งล่าง แปดตัวเดียวนะ วิ่งบนแปดวิ่งล่างแปดนะท่านผู้ชมนะ ก็ขอบคุณมาก ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็น เป็นกำลังใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็ แบ่งปันแบ่งปันชุดเต็มสามตัว ท่านก็ แบ่งปันเก้าเก้าสี่ เก้าเก้าห้า เก้าเก้าหก หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าหก สองเก้าสี่ สองเก้าห้า สองเก้าหก ก็แบ่งปันเก้าชุดเป็นแนวทาง ชุดเต็มสามตัว ขวนนะท่านขวน เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทางปอปอ แนวทางสิบหน่วยล่าง แนวทางสิบหน่วยล่างครบแบบหกตัว แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ ห้าเก้า แปดหนึ่งสอง ห้าเก้าหกนะห้าเก้าหกแปดหนึ่งสอง แนวทางที่แล้วก็ผ่าน แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ ครับ เจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกแล้ว แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สามห้าเจ็ดแปดศูนย์ สามห้าเจ็ดแปดศูนย์ ก็เป็นแนวทาง ครบล่างนะแนวทางครบล่าง ปอปอนะปอปอ ปอปอเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับ ใบนี้ พรายแก้ว ท่านพรายแก้วก็ แบ่งปันแนวทางวิ่ง วิ่งล่าง แบ่งปันห้ากับเจ็ดนะแบ่งปันห้าเจ็ด แบ่งปันสองตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากครับนะแนวทางที่แบ่งปันห้าเจ็ดนะ วิ่งล่าง วิ่งล่างสองตัว ห้ากับเจ็ดนะพรายแก้ว พรายแก้วเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ ขุนพี่พรนะ ขุนพี่พร ท่านก็เบ่งปันแนวทางเต็มรวมสามตัวบนนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะขุนพี่พร แบ่งปันผ่านเต็มเจ็ดนะท่าน หกหกห้า หกหกห้าก็ ผ่านนะ เป็นเต็มเจ็ดสรุปแล้วผ่าน ท่านก็แบ่งปันเต็มสามเต็มสี่เต็มห้าเจ็ดแปดเก้าผ่านเต็มเจ็ด เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับเจ้าของข้อมูลก็แบ่งปันอีกแล้วนะ เต็มรวมสามตัวบน ขุนพี่พรนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน เต็มห้า เต็มหก เต็มเจ็ด เต็มเก้า เต็มหนึ่งเต็มสี่ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน หกตัวหกแต้มนะ แบ่งปันหกตัวหกแต้มเป็นแนวทาง ขุนพี่พรเจ้าของแนวทาง เต็ม สามตัวบน ท่านผู้ชมที่น่ารักนับที่ทุกท่านคลิปนี้ก็ เจอกันเพียงเท่านี้ครับนะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม